กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ดัง แอดดังเม็ดทรายนะครับแอดดังเม็ดทรายนะครับ2ตัวล่างนะครับชุดเต็มนะครับแอดดังเม็ดทรายนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับไปกันยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชมให้มานะครับ56 57 58 59 50 46 47 48 49 40 36 37 38 39 30 26 27 28 29 20 16 17 18 19 10นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดดังเม็ดทรายแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่1พฤศจิกายน67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับปักหลัก10ล่างปักหลัก10ล่างนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมปักหลัก10ล่างนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหลักร้อยนะครับให้หลัก3หลัก10ให้หลัก6หลักหน่วยให้หลัก9ให้หลัก3หลัก6หลัก9ให้หลัก3หลัก6หลัก9 3ตัวนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับปักหลัก10ล่างนะครับชอบกับจัดไม่ชอบกับผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่1พฤศจิกายน67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับปักหลัก10ล่างนะครับปักหลัก10ล่างนะครับ ชุด2ตัวล่างนะครับ12ชุดนะครับ ให้มานะครับ ให้หลัก2หลัก6หลัก9ให้หลัก2หลัก6หลัก9จับคู่นะครับ21 23 24 25 28 61 63 64 65 68 91 93 94 95 98นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับปักหลัก10ล่างแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับงวดวันที่1พฤศจิกายน67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ม้ามืดณลำปางนะครับม้ามืดณลำปางนะครับ ติดบนนะครับ อย่างน้อย1ตัวนะครับต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับให้หลัก1หลัก3หลัก4หลัก5หลัก8หลัก9ให้หลัก1หลัก3หลัก4หลัก5หลัก8หลัก9นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับม้ามืดณลำปางนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขวิ เลขวินะครับงวดนี้ให้มานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เด่นบนให้หลัก 9 รองให้หลัก 3 หลัก 1 เด่นบนให้หลัก 9 รองให้หลัก 3 หลัก 1 คู่โต๊ดบนนะครับ จับคู่นะครับ 91 93 30 96 91 93 30 96 เด่นล่างนะครับให้หลัก 5 รองให้หลัก 8 หลัก 0 เด่นล่างให้หลัก 5 รองให้หลัก 8 หลัก 0 จับคู่นะครับ 50 58 80 89 50 58 80 89 ดับบนให้หลัก 4 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขวิแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หนุ่มบรบือ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หนุ่มบรบือนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 3 หลัก 5 นะครับ 30 36 39 30 36 39 50 56 59 50 56 59 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หนุ่มบรบือนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดที่ผ่านมาให้ถูกนะครับ ให้ 00 งวดนี้ตามต่อนะครับ หนุ่มบรบือนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตะผาโชค ตะพาโชคหน่วยบนนะครับ ให้มานะครับ ตะพาโชคหน่วยบนนะครับ ให้มานะครับ ให้หลัก 6 หลัก 7 ให้หลัก 6 หลัก 7 ให้หลัก 6 หลัก 7 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ตะพาโชคหน่วยบนแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เจ๊ไลไลพัทยา เจ๊ไลไลพัทยานะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 3 หลัก 2 หลัก 7 ให้หลัก 3 หลัก 2 หลัก 7 นะครับ 3 ตัวนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับ เจ๊ไลไลพัทยาแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 หมานๆเฮงๆ กราบสวัสดีครับ